เวลาคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดสังเกตไหมครับว่าจะได้ยินเสียงระฆัง หรือแม้กระทั่งเสียงฆ้อง และเสียงฆ้องนี่มันช่างก้องกังวานเหลือเกิน วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปยังพื้นที่ผลิตฆ้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าฆ้องคืองานหัตถกรรมที่พิเศษครับ เนื่องจากเป็นงานฝีมือและมีหลายขั้นตอน ซึ่งการที่จะทำฆ้องได้เนี่ยก็ต้องมีช่างเฉพาะครับ ขั้นตอนแรกช่างเขาจะต้องนำแผ่นทองเหลืองมาตัดแล้วประกอบกันเป็นรูปทรง ต่อไปเขาจะส่งไปที่ช่างตี ช่างตีเขาก็จะตีให้เกิดปุ่ม โดยการเอาหมอนรอง หมอนนี้จะทำจากไม้ครับ จะมีหลุมให้ตีลงพอดี ก็จะเกิดความนูนขึ้นมา ตีเสร็จแล้วสิ่งสำคัญคือเสียงว่าเสียงทุ้มพอดีหรือเปล่า ขั้นตอนนี้ผมว่ายากพอสมควรครับ ต้องใช้สมาธิและความเคยชินฟังเสียงที่ถูกต้อง เสร็จเรียบร้อยหลังจากการเทสเสียงแล้วก็มา